โครงการบริการวิชาการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบ พรรษา จัดโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ ร่วมกับโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายประถม ได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาครูประจำการ ให้มีทักษะการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ จากการจัดอบรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม และครูอาจารย์ผู้เข้าอบรมได้เป็นอย่างดี เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจพัฒนาศักยภาพในการเรียนการสอน เพื่อนำไปถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับสู่นักเรียน ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติ อันจะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาไทย อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทยเพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด